จั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาติดตามกันกับคำสั่งที่ประหลาดเหลือเกินนะฮะโลกโซเชียลนั้นเขาได้มีการแชร์จดหมายฉบับหนึ่งครับซึ่งออกโดยผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะที่โคราชเอากว้างๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะเอาดูจดหมายเลยก็แล้วกันครับ พอคุณดูจดหมายแล้วคุณต้องระงับอารมณ์อย่าขึ้นนะฮะ จดหมายฉบับนี้เป็นคำสั่งให้ข้าราชการครูไปราชการ ด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาจัดงานทำบุญวันเกิดในวันศุกร์ที่ 31 ธันวาคมณ บ้านพักอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาโรงเรียนจึงอนุญาตให้ รองผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการครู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 และพนักงานขับรถผมไม่ออกนาม นะฮะ ให้ไปทำอะไรครับดูนะฮะ ให้ไปราชการเพื่อร่วมงานทำบุญวันเกิดตามเวลาและสถานที่ดังกล่าวและทิ้งท้ายจดหมายได้เจ็บปวดรวดร้าวมาก ทั้งนี้ให้ผู้ที่ได้รับแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ ให้เต็มความสามารถเพื่อให้บังเกิดผลดีต่อโรงเรียนและทางราชการต่อไปเต็มความสามารถคืออะไรพนักงานขับรถคุณต้องขับแบบเต็มที่เลยนะ อันไม่ยั้งเลยนะ ครูลูกเสือคุณต้องไปเป็นกาดข้างหน้าหน้างานวันเกิดอย่าให้มีอะไร ที่มันเกิดความรุนแรงขึ้นมาครูคณิตศาสตร์ต้องไปทำอะไรช่วยงานบัญชีเหรอ ครูภาษาอังกฤษต้องไปทำอะไร เผื่อมีคนต่างชาติมางานต้องไปร่วมงานไปเข้าประกบทำงานอย่างเต็มความสามารถคืออะไร ทำงานอย่างเต็มความสามารถในฐานะคุณครูนั้นคือการทำงาน ในงานบุญวันเกิดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่งใช่หรือไม่อย่างไรพอเห็นจดหมายนี้แล้วมันจึกครับนะพูดภาษาวัยรุ่นสมัยนี้มันจึกมันแทงเข้าไปในใจ ว่าทำไมคนระดับผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นถึงสามารถกล้าที่จะออกคำสั่งแบบนี้ได้ เป็นคำสั่งที่มาหนึ่งคือถามนะมาจากตัวเองหรือไม่ สองคือมีผู้บังคับบัญชาซึ่งเหนือกว่าผู้อำนวยการโรงเรียนคือบรรดาผู้อำนวยการเขตการศึกษาทั้งหลายสั่งการลงมาหรือเปล่าหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนสั่งการลงมาหรือเปล่าซึ่งผมก็ทราบว่าผอ.ไม่กล้าบอกหรอกครับเพราะความผิดนั้นจะหยุดอยู่ที่ผอ.เท่านั้นผมเชื่อว่าความจริงมันจะออกมาแบบนี้ นะ ออกคำสั่งมาแบบนี้ทำให้ตัวเอง เป็นถึงผอ.โรงเรียนแล้วอ่ะเสียชื่อเสียงเสียเกียรติยศศักดิ์ศรีของความเป็นครูฮะ ล่าสุดเห็นว่ามีคำสั่งยกเลิกไปแล้วนะครับ คือต้องให้เป็นข่าวก่อนครับคำสั่งนี้ก็เลยออกตามมา ยกเลิกคำสั่งให้ข้าราชการครูไปราชการแล้วโดยให้เหตุผลว่า เรื่องโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่ระบาดอยู่ตอนนี้อาจทำให้ครูที่ไปร่วมงานนั้นมีความเสี่ยง แต่ไม่ได้บอกนะ ว่าคำสั่งให้ไปปฏิบัติงานนั้นเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบ โอมิครอนเอามาอ้างเพราะอะไร จั๊ดซัดทุกความจริงครับเมื่อพูดแล้วก็ต้องเอาข้อกฎหมายมายืนยันกันฮะ ข้อกฎหมายที่เอามายืนยันนั้นผมเอามาจากพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปีพุทธศักราช 2547 ผมยกมาแค่2มาตราเท่านั้นนะจริงๆยังมีอีกหลายมาตราพระราชบัญญัตินี้มันยาวมาก ผมเอามาตรา 84 มาเล่าให้คุณฟังครับ ข้าราชการทางบุคลากรทางการศึกษาขออภัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น จะต้อง ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และต้องเป็นไปตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัดวรรคต่อมาสำคัญมากครับ ห้ามมิให้อาศัยหรือยอมให้ผู้อื่นอาศัยอำนาจและหน้าที่ราชการของตน ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมหาประโยชน์ให้แก่ตนเองหรือผู้อื่น ห้ามให้คนอื่นมาใช้อำนาจของตัวเองหรือสั่งการให้ครู ไปทำหน้าที่ครู เพื่อการอื่น ผิดวินัย มาตรา 93 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจะต้อง เป็นกลางทางการเมืองครับ ในการปฏิบัติหน้าที่อื่นๆเกี่ยวข้องกับประชาชน ต้องไม่อาศัยอำนาจและหน้าที่ราชการของตนเองแสดงการฝักใฝ่ส่งเสริมเกื้อกูลสนับสนุนบุคคลหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเป็นพิเศษห้าม เอาแค่2ข้อนี้ก็พอผิดวินัยครับ ไม่ได้ผิดอาญาเข้าใจแต่ผิดวินัยในฐานะความเป็นครูคุณต้องไม่ตกเป็นเหยื่อ ของใครสักคนหนึ่งที่กำลังพยายามจะต้องการใช้บุคลากรทางการศึกษา กินเงินเดือนประชาชนครับ วันเกิดตัวเองถ้าอยากมีคนมาทำงานจ้างเอง ไม่ใช่ไปอาศัยคนอื่น แล้วก็คนที่เป็นคนที่ได้รับคำร้องขอมาต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณของวิชาชีพว่า เราเป็นครู มิใช่ผู้รับจ้างให้ไปช่วยงานใดๆงานของเราคืองานด้านการศึกษาเท่านั้นนี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงครับ
อืมก็นะทำไปได้อะนะ
เห็นด้วยฮะ
ทำไปได้อะ
อืม
ศักดิ์ศรีความเป็นครู
เออ
อันไหนที่มันไม่ใช่หน้าที่ก็ไม่จำเป็นต้องไป
และให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยนะงงมากเลยว่าทำยังไงดีเนี่ยฉัน
นี่วันเกิดสสเหรอ
วันเกิดสสครับ
พรรคไหนเนี่ย
พรรคไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเนี่ย
หืม หืมพรรคไหนคะ
โอ
ก็
้
อาจจะมีการตรวจสอบจากนี้ไปอีกไหม
ใช่ต้องขยายผลหน่อย
รอดู ครับผม
นะฮะ สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ